ในขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอสูงเนินได้จุดธูปเทียน กาปะทังสมาธิยามิ
เอสุมิชาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุส
เวลานั้นก็เป็นกฎอีกอย่างหนึ่งไปให้โยมที่มาแล้วยกเก้าอี้ไปนั่งเองนะ แต่เวลาเก็บช่วยกันยกกลับเลยสำหรับพระสงฆ์นะทำกิจ นะ เรานั้นให้อำนวยความสะดวกให้กับทางคณะสงฆ์นั้นได้ทำ นะได้ทำกิจของสงฆ์ นะอุโบขันธ์ห้าข้ามารเบิกบานสม เสือ จรดใบใต้หรือเหนือเหลือคาดหายหวาดผวา คือร่างกายในอาการทั้ง32มาเพราะความศรัทธาไว้ตั้งแต่อดีตเจ้าวาดแล้ว ถูสร้างอุโบสถนั่นแหละคุณโยมเห็นมีร่องอยู่ตรงกลางตู้นั่นแหละโยมไม่20โอ้โยมแม่นั่งแบบนี้นี่โยมแม่นี่ ก็จะรำคาญหน่อยนะโยมนะ หมุนนั่นแหละอยู่ประจำแหน่งลูกที่9เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังดีๆแถวหน้า9 2 3 3 2 9แถวกลาง4 1 8แถวท้ายสุด 5ไม่ต้องจดนะ คาดเคลื่อนนะ อย่าลืมอธิษฐานนะ ที่เขาเขียนไว้ข้างๆนะไม่ใช่ไปเอาได้โอกาสเลยอย่างซ้ายและขวาไม่มีใครมาเอาแป้งทาอกพญานาคเข้าอย่านะโยมเราให้ทางเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ฝ่ายให้การต้อนรับให้ความสะดวกและความเรียบร้อย
ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนินด้วยความเคารพ พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มา ด้วยความเคารพ ขอเจริญพรท่านประธานในพิธี ท่านนายอำเภอสูงเนิน พร้อมทางคณะสัตยาญาติโยมพระครูสิริภัทรประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอกุจิ 7พระครูวินิตบุราลักษ์เจ้าคณะตำบลเมืองกาเป่าเขต 1 8พระครู จิรวุฒิเลียงเจ้าคณะเจ้าอาวาสวัดโคกปะตัก 14พระอธิการลาพัติโย เจ้าวาด วัดหนองบอน หัวช้าง 40พระอธิการ ทั้งหมด63รูป ที่ เป็น
ขอไม่ขีดด้วย
63รูปนะครับเข้าในอุโบสถ ส่วนพระสงฆ์ที่ติดตามมาขอนิมนต์นั่งที่พักรับรองก่อนนะครับ
นะครับนะได้ เข้าสู่อย่างด้านในอุโบสถเว้นช่องกลางนะครับให้ อยู่ยงคงคู่ประเทศไทย นะนับบุคคลหนึ่งบุคคลใดเยื้องกายเข้ามานะวันนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นะได้เข้าด้านในอุโบสถนี้ชื่นใจ นะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับนะส่งผลดลบันดาลนะครับนะให้เราได้เวนรอบๆกำแพงแก้วได้อยู่นะครับนะมันเป็นบุญตาครับในแต่ละวัดแต่ละวัดที่นะที่อาจจะมีงานบุญมีงานใหญ่นะครับนะอย่างนี้นะครับนะเป็นบุญตาที่เห็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นะครับนะเดินทางมาประชุมพร้อมกันนะครับในยังโรงอุโบสถแห่งนี้ นะซึ่งต่อแต่นี้ไปเบื้องหน้านะอุโบสถหลังนี้ก็จะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ นะ ทั้ง8ทิศประสานเข้าด้วยกันนะครับนะก็เป็นอันสำเร็จที่เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับนะหลวงพ่อนะครับพระครูถาวรกิจจารักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับนะเราได้รับเกียรติจากท่านในอำเอไพฑูรย์ มหาชื่นใจนะครับในอำเภอสูงเนินให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปักหมายเขต พระราชทานที่สงครามสีมาซึ่งบัดนี้ด้านในอุโบสถนะครับได้เกิดความพรั่งพร้อมเป็นที่เรียบร้อยในการปักหมายเขตพระราชทานที่สงครามสีมาสืบไปบัดนี้เป็นเวลาอันเป็นมงคลกระผมขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนินได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยด้านในอุโบสถขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ในขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอสูงเนินได้จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ประนมมือเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
โตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สั สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สี
ธุ
เลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีระเวสุ ทะเย
วรพุทธเจ้า เอา มาโนและศิรากราน นพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยา มินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัย
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ให้วัดที่มีชื่อในบัญชีแนบท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2564 บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่ 1 ประจำปี 2565 ที่ 206 วัดสองคอน ตำบลหนองตะไก้ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา กว้าง 23 เมตร ยาว 41 เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศและงานทั่วไป เล่มที่ 138 ตอนพิเศษ 228 ม วันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
จากนั้นขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอสูงเนิน ได้ ประกอบพิธีปักหมายเขตด้านรอบอุโบสถขออนุญาตเรียนเชิญครับ เจ้าหน้าที่ถือพวงมาลัย กับพาน
พระเดชพระคุณพระท่านพระครูถาวรกิจจรักษ์ ดร.เจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดใหญ่สูงเนินประธานฝ่ายสงฆ์นายไพฑูรย์มหาชื่นใจในอำเภอสูงเนิน ปักเขต ถอดถอนเพื่อ งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสองคอนตำบลหนองตะไคร้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ท่านนายอำเภอสูงเนินครับปักหมายเขตในทิศอาคเนย์นะครับ
นายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุทธามสีมา วัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา กำหนด ทิศอาคเนย์มีกำหนดกว้าง 23 เมตร
จาก
อาคเนย์ไปถึง จากทิศอาคเนย์
ไปที่หอระดี
ไปที่หอระดี มีกำหนดความยาว 41 เมตร
ในขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอได้ปักหมายเขตในทิศหอระดีนะครับ
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุทธามสีมาวัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ทิศ หอระดี ไปทิศพายัพ มีขนาดกว้าง 23 เมตร
ครับ
โอเค ทิศพายัพไปที่อีสาน
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานวิสงครามสีมา วัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
มีขนาดยาวทิศพายัพ ทิศพายัพไปทิศอีสาน
กำหนดทิศพายัพไปทิศอีสาน
ความยาว
ยาว กำหนดยาว 41 เมตร เอามาทีมงานมา
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะพอดี แบบนี้ได้
ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสงครามสีมา วัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา มีกำหนดเขตทิศอีสานไปทิศอาคเนย์กว้าง 23 เมตร
ไปตรงโน้นอีกนะตรงนี้
ปักหมายเขตพระราชทานวิสงครามสีมานะครับนะของวัดสองคอนนะครับนะซึ่งต่อไปก็จะเป็นพิธีนะครับนะสวดถอนติจีวราวิปวาสสมานสังวาสสีมานะครับ
สาธโอเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล
อะระหะโต สัมมา มิตติยหัมปิสังฆังสารังตังปะ
ปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเม วะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สันตุมาเตภวัตวันตรา โย สุขี ทีฆายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ
คุณพ่ออำนาจคงประยูรเนาะ
1 2 3 4
แม่คนบ้านนี่นะครับ
นิมนต์หันหน้าเข้าหากันชิดๆหนึ่งนะครับชิดๆเป็นลูกโซ่นะครับเป็นลูกโซ่
อยู่สองคอนเลย คุณแม่อยู่สองคอน
คนแปดริ้ว
อ๋อครับ
ก็จะ
ฉะเชิงเทรา
สวดถอน ถึงไหมครับถึงไหมถึงข้างนอกไหม สองแถวถึงข้างนอกไหมครับ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ภันเตสังโฆสมโต ยาเทสังฆสะปะตะกะลังสังโฆตังติเจวะเรนะอวิปวาสาติเจวะเรนะอวิปวาสสะสมุขโต สาจนะหัสสะยาสนะคัมติโสภาสยา สมุหโตสสังเคนะจิเจวะเรนะอวิปวาส คัมติสังฆสะ ตาสมาจนะเห เอวเมตังภารยามิ สุนาโตเมพันเตสังโฆ ยาสสังเคนะสีมา มานาสังวาสาเยโกปสตา สาจนะหัสสะ ยาสนะคัมติสัพพะ ตาสมุหตาสังสีมาสังเคสมานาสังวาสาเยโกปสตา คัมติสังฆสา ตาสมาจนะเอ เอวเมตังทา
สองคอนนะครับสุนทรบ้านฉันครับ มานะครับมาล้วงไห ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับแพ็กกันเป็นเดือนยังไม่หมดเลยเนาะ ออกทุกอย่างแล้วเนาะ เชิญนะครับวัดสองคอนตำบลหนองตะไก้อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสุนทรบ้านฉันครับ